รอด้วย นี่ มองอะไรเหรอ
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน ให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อย
ใครจะอยู่ก็อยู่ ข้าไม่อยู่แล้ว
ลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาด กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย วันที่มันตายนะ ท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตก ศพเน่าทันที เหมือนตายมาแล้ว3-4 วัน บรรยากาศบ้านเองมันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
แย้มใช่ไหม เป็นไงบ้างลูก
เพลีย อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆ ก็อย่าไปทัก แล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก ก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า คนหรือผีมันก็ไม่ต่างกันนะยักษ์
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านนี้กูคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกอีนี่ สนุกชิบหาย
พี่หยาดเปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง